ค่ะมาติดตามสถานการณ์ชายแดนฝั่งไทยและพม่ากันบ้างนะคะ ซึ่งทหารกะเหรี่ยงก็มีการจับกลุ่มตัวคนไทยขณะที่ข้ามฝั่งไปเพื่อค้ำประกันสินค้านะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะทหารกะเหรี่ยงก็มีการปล่อยตัวคนไทย จากฝั่งพม่าออกมาแล้วนะคะ ขณะที่ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ ก็สั่งคุมเข้มการเดินทางเข้าออกชายแดน ส่วนสถานการณ์เรื่องของการสู้รบนะคะ ก็ยังคงดุเดือดอยู่ค่ะ ความคืบหน้าเหตุทหารกะเหรี่ยงจับตัวนายเกรียงศักดิ์วงศ์ขออภัยค่ะภูมิรุ่งโรจน์นะคะข้าราชการบำนาญกระทรวงสาธารณสุข และอดีตผู้สมัครสสพรรครวมใจพัฒนา ขณะที่ข้ามฝั่งไปค้ำประกันการซื้อขายสินค้าที่ชายแดนบริเวณฝั่งพม่า ตรงข้ามกับบ้านตะเปาะภูตำบลโมโกอำเภออุ้มผาง ล่าสุดได้รับการปล่อยตัวแล้ว หลังจากฝ่ายปกครองและตชด.เข้าไปทำการเจรจานะคะเบื้องต้นทราบว่าเป็นการเข้าใจผิดนะคะ โดยก่อนหน้านี้นายมรเคหรือว่านายบัณฑิตฉัตรพงษ์เลอเลิศชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในอำเภออุ้มผาง ได้อ้างชื่อของนายเกรียงศักดิ์ภูมิรุ่งโรจน์ไปยืมเงินจากกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA จำนวน 300,000 บาท ซึ่งชาวกะเหรี่ยง DKBA ให้ยืมเพราะว่าเชื่อถือในตัวของนายเกรียงศักดิ์แต่หลังจากได้เงินนะคะ นายมรเคก็หายตัวไป หลังจากครบกำหนดกะเหรี่ยง DKBA จึงเชิญนายเกรียงศักดิ์ข้ามฝั่งเพื่อไปเจรจาสอบถามนะคะ ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่ทางการไทยจะมีการเจรจาช่วยเหลือออกมาค่ะ
ซึ่งล่าสุดนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดตากกำชับให้หน่วยงานทุกส่วนที่ดูแลรับผิดชอบ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตาก วางมาตรการเข้มงวด ห้ามประชาชนไทย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มพ่อค้าที่ข้ามไปซื้อขายผลผลิตทางการเกษตร ข้ามฝั่งไปประเทศพม่าอย่างเด็ดขาดนะคะ
ตรงหน้ากระท่อมไอ้
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารพม่าและกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA และ
หน้ากระท่อ มที่มันมีไอ้บ้านมันขึ้นสวนอย่างนี้ แล้วทีนี้ มึงอย่านอนนะมึงระวังนะ
KNU เริ่มปะทะกันหนักมากขึ้นขณะที่ภาคธุรกิจในจังหวัดตากก็ได้ร่วมกันหารือเกี่ยวกับการปิดด่านพรมแดนในพื้นที่อำเภอแม่สอด หลังทางการพม่าสั่งปิดด่านมาตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม 2553 จนถึงขณะนี้นานเกือบ 6 เดือนแล้ว ส่งผลให้ผู้ประกอบการการค้าชายแดนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะมีสินค้าตกค้างเป็นจำนวนมาก ทางด้านของนายบรรพตก่อเกียรติเจริญประธานหอการค้าจังหวัดตากได้เปิดเผยว่าตั้งแต่พม่าปิดด่านนั้นส่งผลกระทบทางการค้าแล้วประมาณ 6,000 ล้านบาทค่ะ
ส่วนสถานการณ์สู้รบนะคะ ระหว่างทางกะเหรี่ยง DKBA ที่ร่วมกับกะเหรี่ยง KNU กับทหารพม่า ที่บริเวณค่ายผาลูตรงข้ามบ้านแม่กวนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอด และตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง โดยฝ่ายพม่าต้องขอกำลังเสริมเข้าไปในพื้นที่เพราะว่าเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆ
ส่งผลให้ชาวพม่าที่รับจ้างทำงานตามแนวชายแดนบางส่วน
ตอนนี้สามนัดสามนัด
ก็ต้องหนีออกจากไร่เข้ามายังฝั่งไทยค่ะ
ปืนเล็กปืน
ภาย